ราศีสิงห์ท่านที่เกิด สิบเจ็ด สิงหาคมถึง สิบหก กันยายนครับ การงานเนี่ย สำหรับท่านที่เป็นพนักงานบริษัท คุณอาจจะต้องปั่นงานกันพอสมควรนะครับ เพราะว่าในช่วงเดือนมิถุนายนนี้จะมีงานใหม่ๆมาให้คุณไปวุ่นวายปวดกระบาลกันมากมายเพิ่มขึ้นสำหรับคุณที่เป็นเจ้าของธุรกิจนะครับ จะมีพวกโปรเจกต์ต่างๆ ทั้งที่มีอยู่แล้วและที่ยังไม่สำเร็จรุร่วงจะถาโถมกันเข้ามาจนคุณแบบปวดศีรษะ เฮ้ยทำไมมากันเยอะจังเลยวะ แต่ถือว่าเป็นเรื่องดีนะ ทำให้ท่านต้องใช้เวลาไปกับงานมากกว่าจะใช้เวลาส่วนตัว หรืออาจจะไม่ได้มีวันหยุดเลยก็ได้ ดังนั้นอาจจะเป็นเดือนที่คุณจะไม่มีเวลาส่วนตัวให้กับครอบครัวหรือคนที่คุณรักมากสักเท่าไหร่ ส่วนคุณที่เป็นข้าราชการก็เหมือนกับพนักงานบริษัทครับ คือ คุณจะต้องปั่นงานเพิ่มขึ้น คือมีงานใหม่เข้ามาต้องรับผิดชอบมากขึ้น อาจจะต้องไปรับผิดชอบแทนคนอื่นด้วยซ้ำไป เพราะฉะนั้น ตั้งสติให้ดี คุมสติให้แม่น แม้เวลาส่วนตัวอาจจะน้อยลง แต่สิ่งเหล่านี้คือความเสียสละของคุณ และการเสียสละครั้งนี้เนี่ย มันไม่ได้ผ่านเลยสายตาของหัวหน้างานของคุณ หรือเจ้านายของคุณเลย เดี๋ยวความดีความชอบก็จะถูกประเคนไม่คุณเอง การเงินเดือนมิถุนายนนั้นเนี่ยเรื่องของการเงินดูเหมือนจะ ซึมซึมเซ็งเซ็งยังไงบอกไม่ถูก คุณอาจจะต้องแบกภาระ ที่ เป็นอุปสรรคและเป็นความเครียดที่ทำให้คุณต้องแบบนอนไม่หลับ นอนเอาเท้าก่ายหน้าผากเลยก็ว่าได้ เพราะว่าคุณมีหนี้สินที่มันจะล้มทับคุณแหล่ไม่แหล่แล้วเนี่ย หมายถึงว่าคุณ ไม่สามารถจะบริหารจัดการได้แต่ขอแนะนำว่า ถ้าคุณหมุนเงินแล้วมันติด ช่วงนี้ พยายามอย่าเครียดออกกำลัง และนั่งสมาธิเยอะๆแบงค์จะโทรมาทวงก็เรื่องของแบงค์ อย่างที่พูดเสมอก็คือว่าค่อยๆบริหารจัดการไปเรื่องของการเงินไม่ใช่เรื่องที่คอขาดบาดตายดีที่สุดก็คือทำตัวเองให้มีความสุขที่สุดชีวิตของเรามีคุณค่าและจะมีประโยชน์สูงสุดหากเราสามารถช่วยคนอื่นได้ให้เขามีความหวังที่จะดำเนินชีวิตต่อไปได้นั่นคือการสร้างคุณค่าของชีวิตครับแต่ถ้าธนาคารโทรมาสถาบันการเงินโทรมา ไฟแนนซ์ โทรมาทวงหนี้และพูดจาไม่ค่อยดีหรืออะไรก็บอกมันว่า you ความรักเดือนมิถุนายนนี้สำหรับท่านที่โสดปัญหาเรื่องความรักนั้นจะเกิดขึ้นจากคนที่คุณรักคนที่คุณหมายปอง ไม่ใช่เกิดจากตัวคุณนะ คุณจะ เจอคนรักของคุณนำปัญหาเข้ามาให้เขาจะนำความเครียดเข้ามาให้จะนำสิ่งที่คุณไม่คาดคิดเลยว่าเขาจะเป็นคนอย่างนี้อีนี่นี่น่าตบนัก ไม่ได้หมายถึงว่าเรื่องชู้สาวนะแต่หมายถึงว่าเขาอาจจะมีภาระหนี้สินที่เราไม่เคยรู้มาก่อน เขาอาจจะมีภาระทางครอบครัว ซึ่งเราไม่คาดคิดมาก่อน ภาระหนี้สินหรือภาระการเงินหรือภาระความรับผิดชอบเหล่านี้เนี่ยจะทำให้คุณต้องโดดลงไปช่วย โดย ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ แล้วกลายเป็นภาระของคุณที่คุณจะต้องเซ็งไปทั้งเดือนเลย
Oh no!
สำหรับคนที่แต่งงานแล้วนะฮะ เดือนมิถุนายนนี้ไม่ได้มีอะไรหรูหราหวือหวา จะมีก็แต่ความเครียดและความเครียดที่คุณแบกไว้จนหนักไหล่หนักอกหนักกระบาลเนี่ย ปล่อยวางซะบ้าง อย่างที่บอกความเครียดนั้นมันไม่ทำให้ร่างกายของเราดีขึ้นหรอก กลับทำให้ร่างกายของเราขาดสมดุล และทำให้ร่างกายของเราทรุดโทรมลงเนื่องจากอวัยวะของเราพักผ่อนไม่เพียงพอและรับเอาความเครียดอารมณ์แบบนั้น อยู่เนืองๆจึงทำให้ร่างกายของเราแย่ครับ ต้องดูแลสุขภาพนะ อย่าให้มันมากัดแทะร่างกายของเรา ครอบครัวคือสิ่งสำคัญที่สุด ผมพูดเสมอว่าครอบครัวนั้นคือชัยภูมิ ครอบครัวนั้นคือฮวงจุ้ย ชัยภูมิไม่ดีฮวงจุ้ยไม่ดี การงานการเงินก็จะไม่ดีตาม เพราะฉะนั้นเชื่ออาจารย์เดชครับ ทุกอย่างมันอยู่ในใจเจ็บว่ะ ทุกอย่างอยู่ในใจ มันอยู่ที่ความคิดของ ความคิดของคุณนั่นแหละ เปลี่ยนความคิดโลกทั้งโลกชีวิตของคุณก็เปลี่ยนไปด้วยครับ ส่วนสุขภาพชาวราศีสิงห์นะครับในเดือนมิถุนายนนี้ถ้าไม่มีเรื่องโรคภัยไข้เจ็บที่เป็นโรคเรื้อรังมาเก่าก่อนเนี่ยเดือนนี้ต้องถือว่าคุณสุขภาพค่อนข้างจะย่ำแย่เป็นโรคที่เล็กๆน้อยๆไม่ถึงกับต้องผ่าตัดหรอกพอบอกว่าย่ำแย่แล้วตาลุกกันเป็นกราวเลย พอบอกว่าย่ำแย่แล้วโอ้โหตาโตเลย แต่มันจะเหมือนมีอาการปวดร้าวตัวอาการเจ็บกระดูกเจ็บหลังเจ็บหัวเจ็บหัวเข่าเจ็บต้นคอเจ็บไหล่หรือบางท่านอาจจะมีอาการปวดท้องมวนท้องเหมือนกับว่าเรามีก้อนอะไรข้างในท้องก็อย่าตกใจนะนั่นคือลมหรือแก๊สในกระเพาะอาหารซึ่งบางทีเราดื่มโซดาดื่มโค้กเข้าไปเราจะรู้สึกว่าเอออยากจะเรือออกมานะครับส่วน ลมเหล่านี้เนี่ยมันไม่ได้อยู่แต่ในกระเพาะมันจะมีลมที่วิ่งเข้าไปตามเซลล์หรือว่าตาม กล้ามเนื้อของเราแล้วทำให้เรารู้สึกปวดตัวปวดเหมือนกับปวดกระดูกแต่ไม่ใช่ ดังนั้นถ้าเกิดว่ามีอาการเหมือนลมตีในท้องอะไรพวกนี้ก็พยายามเรือออกมาหรือพยายาม ออกมาแต่ให้แน่ใจนะว่าไม่มีใครอยู่ข้างๆคุณสงสารพวกเขา ส่วนอุบัติเหตุนะครับไม่มีการขับรถชนใครหรือใครขับรถมาชนคุณตราบใดที่คุณไม่หลับตาขับรถหรือว่าขับรถไปเท็กซ์เล่นมือถือไปหรือว่าหันไปคุยกับคนข้างๆหรือคนนอกรถนั้น <laughs> จนทำให้คุณไม่มีสมาธิอยู่บนถนนนะฮะ คุณอาจจะมีปัญหาเรื่องยาง เรื่องอุปกรณ์ของรถ ซึ่งอาจจะต้องเข้าอู่ซ่อมบ้าง แต่ก็ทำให้คุณเสียเงินเล็กๆน้อยๆ ไม่ต้องซีเรียส ถือว่าฟาดเคราะห์ไปนะครับ เดือนมิถุนายนคุณจะเสียเงินเกี่ยวกับยานพาหนะ แต่ก็ไม่ถึงกับล้มละลายหรอกนะฮะ ถึงคุณไม่มีรถคุณก็อาจจะต้องเสียเงินไปกับการเดินทาง ซึ่งไม่น่าจะต้องเสีย แต่ก็พึงระวังกับสิ่งเหล่านี้นะ มันห้ามกันไม่ได้หรอก อะไรจะเกิดมันก็เกิด ถือว่าฟาดเคราะห์ไปก็แล้วกันเด้อ ถ้าชอบรายการของอาจารย์เดชยานทิพย์ฝากกด subscribe และกดกระดิ่ง เป็นค่าครูให้กับเทวดาของอาจารย์เดชด้วยนะครับ โชคลาภ ถ้าคุณชอบซื้อหวย ถ้าคุณชอบซื้อลอตเตอรี่ คุณชอบเล่นหุ้นหรือเล่นการพนันออนไลน์เหมือนกับเสี่ยคนหนึ่งซึ่ง <laughs> เพิ่งดังขึ้นมาไม่นานมาเนี่ย <laughs> เอาเถอะไม่สนับสนุนแต่ถ้าอยากจะเล่นก็เล่นมาฮะจะซื้อหุ้นก็ได้นะฮะ เดือนนี้จะเป็นเดือนที่คุณเด่นมากเลย คุณสามารถเล่นการพนัน คุณสามารถซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่หรือลงทุนในหุ้นก็ได้ คุณจะสามารถเสี่ยง หรือคุณจะสามารถตัดสินใจอะไรบางอย่างที่เป็นเรื่องของการลงทุนปุ๊บได้เงินมาในไม่กี่วันเนี่ย ดวงในเดือนนี้ถือว่าคุณโอเคนะครับ แต่อย่างที่เตือนเสมอว่า แม้คุณจะโชคดี แม้คุณจะเป็นที่น่าอิจฉาของราศีอื่นๆก็ตาม อย่าประมาท อย่าทุ่มทั้งตัว เดี๋ยวจะหาว่า
อาจารย์เดชไม่เตือนเด้อ
เลขเด่น เลขสอง เลขเจ็ด ทำไงวะเนี่ย เลขเจ็ด เลขหก